วิถีชีวิต ของเราที่ต้องเดินทางออกแต่เช้ากับ เย็นทุกวัน นี่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆละ ทุ่มยี่สิบเจ็ดละ แต่เห็นไหมแสงอาทิตย์ก็ยังเรืองรองที่นี่ ทุกอย่างยัง สว่างไสวเป็นกำไรของทางยุโรป เราก็เดินทาง สิบห้า วันมาพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายละ นี่เป็นวิถีชีวิตของเราซึ่ง เลือกมาทดลองใช้ชีวิตอยู่ในยุโรป สิบห้า วัน ไล่ตั้งแต่เยอรมันลงไปสวิต ทะลุไป อิตาลีมิลานโรมกลับขึ้นมาเวียนนา กลับมาเข้าที่ แฟรงก์เฟิร์ตแล้วทะลุไปวันนี้ไปอัมสเตอร์ดัมวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้ว พรุ่งนี้วันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ลองดูว่าจะได้ไปที่ไหนหรือเปล่า ยังเป็น ช่วงเวลากลางวันอยู่เลยที่ ทุกอย่าง สว่าง เราก็อยู่ใกล้กับนาฬิกา เรื่องนี้ทำให้เราจำเส้นทางกลับได้ถูก อันนี้เป็นถนน Life Size Girl วันนี้เพิ่งถามว่า จะ ให้ สามารถเอารถตั๋วขึ้นรถไฟได้หรือเปล่า ก็สามารถตอบว่าไปได้